สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ วันนี้นี่น้าฝนพายายมาไปหาหมอ เป็นหยัง เป็นจังใดคือจังใดไปหาหมอยาย
มันเป็นปวดหัว ปวดหัวมันเมื่อยเป็นวินๆนี่ล่ะ
มันนั่นอิหยังเกาะ ยาเบิดบ่ หรือคือฮอดหมอ หรือร่วมกัน
<laughs> มันก็ร่วมกันน่ะ มันก็สิแบบคุณหมอค่านั่นล่ะ
พอยายายหมด
ยามันเบิดแต่หึงแล้วล่ะ
ถ้าผู้ใดว่างก็เขาก็ยาก แต่ก็เฮาก็ส่งตัวอยู่ก็เลยพออยู่ไป
พออยู่ไป
อันนี้เนาะน้าฝนหยุดหลายมื้อก็ให้พาไปซะ ดึกดื่นค่ำคืนก็ยังเอาไปนำอยู่
<laughs>
นี่วันนี้พายายไปหาหมอค่ะ ต้องรอไปถึงคลินิกก่อน ค่ำแล้วค่ะ เพราะว่าคลินิกเปิด 16 โมงเย็น 18 นาฬิกานะคะ นี่ค่ะ ยายมาหาหมอจิตไทย <laughs> เจ้าประจำ มาเอามาใส่กระเป๋าค่อยไปก็ได้ ถือมา ไปค่ะ พายายมาหาหมอ หมอเจ้าประจำ ตอนนี้ก็รอยายรอคิวค่ะ รอคิวหาหมอ น้าฝนกำลังหาที่จอดรถอยู่ค่ะ อาการมันเป็นยังไง ปันเขากินได้ด้วยยานะ
<laughs> เดี๋ยวปัน
เขาเป็นคือขาดขาดคือปวดเข่า ปวดเข่า เดี๋ยวค่อยมาหาหรอก หากินยาน้ำยายเอา <laughs> อย่าเผลอเด้อ เดี๋ยวข่อยสิลักกินยาเจ้า เดี๋ยวรอน้าฝนไปหาที่จอดรถก่อนค่ะ รอคิวค่ะ คือนานเอิ้นแต่บ่บุ <laughs> รอคิว
หนักมันมีแต่สิลงยา
เดี๋ยวต้องรอ เดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักดูหรือยัง อ๋อ เดี๋ยวเขา ถ้าเขาเรียกเดี๋ยวเขาให้ชั่งน้ำหนักเอง
รอยาก่อนจัง รอยาก่อนจังชั่งน้ำหนัก
มันเป็นจั่งใด เซาแหน่ล่ะบ่ เป็นวูบๆ วาบๆ อะ
ฮ้อนตานี่ เป็นฮ้อนตา
อย่าสู่ฮ้อนตาเด้อ ข้อยทอดไข่ใส่เด้อ ตาแฮงลุบๆ นะ ตาแฮ่งเป็นมึงๆมองๆ ข้อยทอดไข่ใส่พอดีเด้
มันเบิดอันนั้นคือว่าเนาะ
กินน้ำเกลือบ่
พิษน้ำเกลือเทิงยาบำรุงเทิงอันแบนมันเบิด
โอ้ เจ้ากินแต่อันแอนมัมบ่
เออ กินแต่นมอย่างเดียว แอนชัวร์อย่างเดียว
เดี๋ยวรอเขาเรียก นี่ น้าฝนอยู่กับปอมปอม หิวข้าวไปยาย
หิวข้าวอยู่
<laughs> อดเอาใหญ่แล้ว รอค่ะ ตอนนี้คือรอหมอเรียก หมอมาแล้ว วันนี้โชคดีนะ คนไข้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ธรรมดานี่คนไข้แทบจะไม่มีที่นั่งเลย เยอะมาก
แต่ว่ามันมีแต่ผู้ไข้ตัวต่อตัวนี่ล่ะมั้ง มันบ่มีญาติ แต่เก่าคันมาหลายก็มันมีญาติ
เดี๋ยวนี้เขาอะไรนะ เขาเอารถส่วนตัวมา เขาก็จอดรอ จอดรอ มาส่งไว้แล้วก็ มันไม่ถึงขั้นอันหามไปอะนะ
เออ ก็บ่ค่อยมีญาติมานั่ง
แม่น ก็คือจั่งยายนี่ล่ะ พอไปเข้าไปได้อยู่ก็บ่อยากให้ บ่อยากมานั่งนี่ให้มันแออัด
แม่น
เดี๋ยวรอฉีดยาด้วยใช่ไหมยาย คือส่งสิได้ฉีดยา
จะได้ฉีดยา
อันนี้ต้องได้ฉีดคู่เข็มคู่รอบ รอลุ้นว่าเมื่อไหร่จะถึงคิว รอ ตื่นเต้นไหมยายที่จะได้ฉีดก้น <laughs> อาการหาย อาการตื่นเต้นเนี่ยมันคงไม่มีอีกแล้ว
เออ
รวมๆแล้วเดือนหนึ่งยายฉีดกี่เข็ม
ก็ไม่ทุกเดือนเลยนะ
อ๋อ
เป็นทุกเดือน
3 เดือนเทื่อนึง
3 เดือน 4 เดือน หลายเดือนแล้วเด้
อันนี้หลายเดือนแล้ว
แม่น 4-5 เดือนแล้วนะ
ตั้งแต่ออกมาจากโรงพยาบาลรอบก่อนไม่ใช่เหรอ
บ่ ออกมาจากโรงพยาบาลก็มาแล้วสองเทื่อ
รอคิว รอคิว รอต่อไปค่ะ ถามหมอต่อไป <laughs> รอเรียกชื่อ ใกล้จะถึงคิวแล้วมั้ง นานแล้ว ฉีดมาแล้ว จะฉีดไหม
ฉีดแล้ว
<laughs> ฉีดเข็มหนึ่ง เดี๋ยวรอรับยาค่ะ รอรับยาแล้วก็กลับบ้าน เป็นไงดีใจบ่
มาหาหมอก็บ่ดีใจแล้วเนาะ
ว่าดีใจได้ฉีดยา <laughs> แล้วเจ็บก้นแล้วบาดนี้ เดี๋ยวเราจะรอหมอเรียกรับยาก่อน ต้องจ่ายตังค์ก่อนแล้วค่อยโทรหาน้าฝน เดี๋ยวเราจะโทรหาน้าฝนก่อน เออ ให้น้าฝนมาจอดรอตรงนี้ก็ได้ รอรับยาค่ะ รอหมอเรียกยาทีนี้ <laughs> เดี๋ยวก็กลับบ้าน ซื้อกับข้าวแล้ว แต่ไม่รู้ยังน่าจะได้แวะตลาดอีกมั้ง ยายน่าจะหิวข้าวแล้ว นี่เสร็จแล้วค่ะ สับค่ะ สับเป็นชิ้น
เพิ่นอยู่บ่ได้
โครงไก่
นะคะ
นี่กินไหม ยำไหม <laughs> น้ำหนักยายลงไหม ลงเยอะไหม ลดเยอะไหม เท่าไหร่นะ
47
47
ลงเยอะ
ลง
ก็พอๆ เก่า 48 อยู่ว่ะ
เออ รอบก่อนน่ะ เฮาไปชั่งอยู่อนามัยบ่ 48 เนาะ แล้วก็เดินทางกลับนะคะ มาตั้งแต่เว็นๆ ก็บ่เว็นแล้วเนาะ 18 นาฬิกา จนเดี๋ยวนี้จะ 2 ทุ่มแล้ว ย้ายไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งยาย ค่อยก็เลยหาตลาดเขาไม่เจอ ค่อยก็เลยได้แค่โครงไก่แล้วก็กลับ ซื้อไปฝากมาหน่อยค่อยไว้เนาะ
มาหน่อยอยู่
เออ มาหน่อย เมื่อคืนนี่ซื้อปลาทูไปเข่งหนึ่ง เอาบักเจงกินครึ่งหนึ่ง ไอ้ปอม ไอ้โมจิกินครึ่งหนึ่ง มืดแล้ว สกลนครยามค่ำคืน ยายก็ฉีดยาไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งเข็ม น้ำหนักก็ถือว่าไม่ลดเท่าไหร่ ปกติเพราะว่ายายยังไม่กินข้าวเย็น <laughs> แต่ธรรมดายายก็ไม่กินข้าวเย็นอยู่แล้ว
กินนมแก้วเดียว
กินนมแก้วเดียว แต่วันนี้
แต่ว่ามันก็
ท้องว่าง
ก็บ่ถือว่ามันลดหลายนี่เนาะ
เออ กิโลหนึ่ง แต่น้าฝนคงจะลดเยอะ เพราะว่า แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก ก๋วยเตี๋ยวอืดรอแล้ว สั่งให้ก็เจ๋งไง อะไรนะ ซื้อก๋วยเตี๋ยว พอดีพาแม่มาหาหมอก่อน ก๋วยเตี๋ยวก็คือสิอืดคาเฮือนนั่นล่ะ แล้วค่ะ กลับบ้านค่ะ โอ้ มัน
นี่ มันอยู่ในแม่ก็นอน แต่กี้มันนอนอยู่บ่
ค่ะ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยาย บ๊ายบายให้หน่อย <laughs> ขอบคุณค่ะ